ถึงแม้ว่าจะมีคนยังน้อยอยู่ แต่เดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆนะคะ คือยังไม่ถึงเวลา <laughs> ยังไม่ถึงไฮไลท์ของงานค่ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณเอด้วยค่ะ Commander Nong Luck. She flew all the way from Arizona. Thank you so much. อืมประธานจัดงานในวันนี้นะคะ คุณนงลักษณ์ช่วงนี้เราก็เอ่อฟังเพลงจากวง Siamese Cat กันไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะคะมีอืมมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี appetizer เล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้รองท้องแต่อย่าทานเยอะนะคะ ขออนุญาตเตือนไว้ก่อน เพราะว่าอาหารวันนี้เยอะมากแล้วก็การแสดงบันเทิงมีเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนอกจากว่าพี่น้องพี่ๆพยาบาลของเราจะมาร่วมแสดงมาช่วยมาร่วมให้ความบันเทิงแล้วนะคะ เราก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษจากเมืองไทยเลยนะคะ ไม่ใช่ย่อยๆนะ เป็นคนที่คือถ้าอยู่เมืองไทยนี่คุณต้องเข้าแถวนะคะ ต่อแถวเพื่อที่จะเจอเพื่อขอลายเซ็นกันนะคะ แต่อยู่วันนี้นะคะ คุณมาแล้วคุณได้นั่งโต๊ะแล้วคุณได้เจอกับเขานะคะ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขออาให้สนุกสนานกับบ่ายวันนี้จนถึงหัวค่ำวันนี้ อย่างที่ดิฉันกล่าวเบื้องต้นนะคะ เราจัดงานให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในวัยรุ่น ถ้าเราจัดงานดึกเกินไปเราก็จะไม่สามารถไปต่อได้เนาะเรามาจัดงานเพื่อที่จะให้มันสนุกสนานสร้างอารมณ์แล้วก็สักสองสามทุ่มเราก็ไปต่อที่อื่นๆได้ถ้าต้องการนะคะสำหรับช่วงนี้ก็รับฟังเพลงจาก Siamese Cats กันต่อค่ะ
ชอบ เอ็ม ซี นี่จริงๆ พูดไม่หายใจเลยนะ
นราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่มคืนนั้นแววแววด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็นด้วยลมผิวผ่านสามซึมผิวกายคืนนั้นเชียงรายเมื่อเธอและฉันร่วมสัมพันธ์มันตราหนาวเย็นลมยิงเราอิงซบกันดวงจันทร์คล้อยต่ำคืนนั้นยังจำฟ้าฟ้าราตรีที่มีจันทร์ฉาย จะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ ลืม หนาวเย็นลมยิง เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำคืนนั้นยังจำฟ้าฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย จะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ ลืม
ประกาศนะคะ raffle ที่เหลือนะคะ ขอให้นำมาคืนที่โต๊ะรับเงินด้วยนะคะ อีกสักครั้งนะคะ